สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน จัมบล็อกลิงนะครับ มีคนขอมาให้ทำคลิปนะ ว่ากดตอนไหนกดยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะ เอ่อให้เรายืนตำแหน่งประมาณนี้นะครับ เวลาเราจัมขึ้นมามันจะพอดีประมาณนี้นะครับ ให้เรายืนเวลาจัมถ้าให้มันติดเข้าไปในวงเขียวให้ได้ครับ
参ったな。
ให้เรากระโดดไปแบบ คิดว่าเขาจะยิงนะครับ แล้วกดจัมไปบล็อกนะ ถ้าเป็นพวกตัว เอส เอฟ มันจะชูตไวนะครับ ถ้าเป็นพวกเซนเตอร์เรากระโดดพร้อมเขาได้นะครับ ก่อนจะจัมบล็อกนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเขาจะยิงแน่นอนนะครับ ให้เราจัมไปพร้อมกับเขายิงนะครับ เนี่ยมันจะจัมบล็อกได้นะครับ คือเรากดพร้อมกับตอนเขายิงนะครับ ถึงจะบล็อกได้นะ ถ้าเป็นพวก เอส เอฟ นะครับ แต่พวกเซนเตอร์เนี่ย เขาจะยิงช้ากว่า ถ้าเรากระโดดพร้อมกับที่เขาจะตั้งท่านะครับ คือเราคิดว่าเขาตั้งท่ายิงตรงนี้แน่นอน ให้เรากระโดดไปก่อนนะครับ ท่านี้มันไกลนะครับ เราสามารถยืนไกลๆแล้วก็จัมเข้าไปบล็อกได้นะครับ แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะจัมบล็อก fadeaway ให้ดูนะครับ ถ้า jump block fadeaway นะครับ ให้ จัมตอนเขา fade แล้วนะครับ อันนี้มันจะช้าแล้วมันจะทันนะครับ
เงี้ยว
เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา jump block ลุคาว่าให้ดูนะครับ จังหวะเขา fade ถอยยิงนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าลุคาว่า fade เรา jump block ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ เนี่ยครับ พอลุคาว่า fade ปุ๊บเราจัมแล้วกดบล็อกค้างได้เลยนะครับ มันจะเป็น jump block นะครับ เดี๋ยวเราจะมา jump block เอส จี ให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือระยะที่เราปิดเขามันไกลอยู่นะครับ มิซี่ตัวนี้อัพพรไปแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ไม่มีท่าชุดไวนะ เดี๋ยวเราจะมา jump block เอส จี ตอนม้วนให้ดูนะครับ คือรอให้เขาม้วนไปก่อนเลยครับ พอเขาม้วนถึงตรงไหนแล้วใช่ไหมครับ เรากดจัมป์แล้วบล็อกค้างได้เลยนะครับ อันนี้สำหรับ เวลาเขาม้วนไปแล้วเขา jump shoot นะครับ
อ้าวเงี้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะ jump block เมสซี่ตอนม้วนแล้ว fade ยิงนะครับ เรารอให้เขา fade ก่อนแล้วค่อยจัมป์ไปบล็อกก็ได้นะครับ ท่านี้ค่อนข้างช้านะครับ เราก็ต้องเดานะครับว่าเขาจะจะม้วนไปยิงธรรมดาหรือว่าม้วนไป fade ยิงนะครับ